โอเคครับ พบกับผมแอดมินมังนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนนะครับการสร้างกับ Sequence นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ Sensae Graphic นะครับ ก็ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยนะ เราทำวิดีโอแล้วสมมติว่าอันนี้เราทำวิดีโอแล้วใช่ไหมอ่าอ่าหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะสร้าง sequence นะ อันนี้เราสร้าง sequence เรียบร้อยแล้วนะอ่าสมมุติว่าเราจะสร้าง sequence ใช่ไหมครับ เราก็คลิกขวาตรงที่แท็บตรงนี้นะครับ คลิกขวาไปที่ New Item Sequence แล้วก็เลือกคำว่า เอ วี ซี เอช ดี มันจะมี frame rate นะ หกสิบ เฟรม ห้าสิบ เฟรม สามสิบ เฟรม ยี่สิบสี่ เฟรม อันนี้เป็น frame rate Standard ก็จะเป็น สามสิบ เฟรม ทั่วๆไปนะ ก็ หกสิบ เฟรม ตรงนี้สำหรับวิดีโอที่มีความละเอียดสูงนะ ก็มีอยากอยากได้วิดีโอที่ smooth นะครับ ก็ใช้ หกสิบ เฟรมไปเลย แต่ถ้าวิดีโอพื้นฐานปกติถ่ายปกติถ่ายวิวถ่ายอะไรก็ สามสิบ เฟรมก็พอเพียงพอแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนชื่อตรงนี้นะ ก็อย่างแรกเลยเราก็เปลี่ยนชื่อเป็นเอ่ออะไรเดียเอ่อ edit อ่าประมาณนี้นะ กดโอเคไปเลย เราก็จะได้ sequence ตรงนี้ขึ้นมาใช่ไหมอ่าจากนั้นเนี่ย sequence ที่เราสร้างนะ มาดูกัน sequence ที่เราสร้าง อันนี้ผมจะยกตัวอย่าง เราสร้าง sequence เมื่อกี้ edit ใช่ไหม แล้วก็สามารถที่จะลากไปมาได้ โปรเจกต์หนึ่งไปอีกโปรเจกต์หนึ่ง แค่กดค้างแล้วก็ลากไปมาแบบนี้นะครับ อ่ะ ง่ายๆนะ โอเค เอาครับ ตอนนี้เราได้ sequence ที่เราสร้างไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว ใช่ไหม อันนี้คือการสร้าง sequence นะ ให้เพื่อนๆเข้าใจคำว่า sequence ก่อน sequence ในที่นี้ก็คือจะเป็นการตัดต่อ การตัดวิดีโออะไรต่างๆ ตกแต่งวิดีโอ เช่น ผมตัดวิดีโอนี้ ผมก็จะ edit นะ ในส่วนที่ผมต้องการผมก็จะใส่ ผมก็ในส่วนที่ผมไม่ต้องการผมก็จะเอาออก อันนี้ก็คือการการตัดต่อวิดีโอนะครับ เราจำเป็นต้องมี sequence นะครับ ถ้าไม่มี sequence ก็ใช้ไม่ได้นะ อันนี้ก็ edit เราสร้างอันเดียวพอ อันนี้ทำตามผมได้เลย เราสร้างอันเดียวพอ จากนั้นจากนั้นนะ เราก็จะสังเกตว่าวิดีโอที่เราทำ อันนี้สมมุตินะ สมมุติวิดีโอที่เราทำประมาณนี้ แล้วเราอยากจะจัดเป็นระเบียบให้มัน ก็ สมมุติผมผมผมดูแล้วมันมันยุ่งมันวุ่นวายตรงนี้ใช่ไหมผมก็จะสร้าง sequence อีก sequence หนึ่ง โดยวิธีสร้างง่ายๆก็คือ เราลากครับ ลากแบบนี้ครับ อ่าประมาณนี้แล้วก็คลิกขวาครับไปที่ nest ครับ เพื่อ เพื่อเราจะสร้าง sequence อีก sequence หนึ่งอันนี้ sequence ที่หนึ่งเราก็ ตั้งเลย ที่หนึ่ง sequence หนึ่งที่หนึ่ง อ่าพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เป็นแบบนี้ นะมันก็จะคลุมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน เมื่อเรากด double click ขึ้นไปเราก็จะเข้าไปยัง sequence ที่เรา ตัดตัดไปเมื่อสักครู่นี้มันจะไม่หายแต่เราแค่มามาจัดกลุ่มให้มันเข้าใจแล้วนะ อ่าตรงนี้นะ ต่อไปตรงนี้เป็นวิดีโอที่สองนะเราก็จะจัด sequence ตรงนี้ให้เป็นวิดีโอที่สองให้เรารู้ให้เราเข้าใจว่าตรงนี้เป็นวิดีโอที่สองนะ ก็คลิกขวาครับคลิกขวา next ก็ sequence สองต่อ มันก็จะกัดจัดจัดจัดกลุ่มให้เราโดยอัตโนมัติ นะก็จะเป็นประมาณนี้นะ อ่าต่อไป ตรงนี้ต่อ เป็น sequence ที่สาม แล้วก็คลุมทุกอย่าง อ่าคลิกขวา next ก็พิมพ์คำว่า sequence ที่สาม อันนี้เป็นวิธีแรกนะครับคือเราสร้างอันเดียวเราก็สามารถเราก็ตัดต่อไปปกติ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 ใช่ไหมตัดต่อไปเรื่อยๆพอมาถึงจุดที่เราต้องการให้มันจัดกลุ่มให้มันก็เราก็สร้าง sequence โดยการคลิกขวาคลุมก่อนแล้วก็คลิกขวาไปที่ next ก็คือมันจะสร้าง sequence ให้เรานะก็ตอนนี้เราก็จะได้ sequence เป็นหนึ่ง สอง สาม อ่ะเราก็ลบได้ เราก็ใส่มันได้อีกทีหนึ่ง เราก็จะได้แบบนี้ อืม ประมาณนี้นะอันนี้ก็ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ที่เราตัดเสียงอะไรมันก็อยู่ในนี้หมดเลยนะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะ โอเค อ่ะเรามาดูตรงนี้ต่อ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆยังงงอยู่ของวิธีแรกเมื่อกี้ใช่ไหมผมหวังผมแน่นอนว่าเพื่อนๆงงแน่นอนนะแต่คนที่เข้าใจก็ไม่เป็นไรแต่พยายามเข้าใจแล้วกันเพราะว่าถ้าไม่เข้าใจเนี่ย มันไม่ใช่ละต้องเข้าใจนะ ก็อันนี้ก็คือ edit ใช่ไหมเราก็ edit ไป สมมุตินะ อันนี้เรา edit แล้วนะ โอเคครับ จากนั้น เมื่อเรา edit เสร็จแล้ว อันนี้ก็เป็นของ edit เราก็ตั้งชื่อให้มันสมมติว่าอันนี้เป็นวิดีโอแรกแล้วก็ทำว่า อ่ะแรกแรกแรกอ่ะจากนั้นเราก็สร้าง sequence ใหม่ อันนี้ก็จะเป็นฉากฉากอื่นต่อแล้วก็ พิมพ์คำว่า ฉากที่สองก็ได้ ฉากที่สอง ใช่ไหมอันนี้แรกอันนี้ฉากที่สองมันก็จะขึ้นตรงนี้แท็บตรงนี้ทุกคนสังเกตดีๆนะเราก็ปิดมันได้นะเปิดมันก็แค่ double click นะครับแล้วก็สร้าง ฉากที่สองสมมติว่าอันนี้เป็นฉากที่สองนะทุกคนอ่ะ เราตัดตัดเรียบร้อยแล้วนะเราตัดเยอะแยะเยอะแยะมากมายอันนี้เป็นฉากที่สองสมมติว่ากินข้าวแล้วก็แค่ฉากกินข้าวอย่างเดียว อันนี้จะไม่ให้ให้ให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับที่ไม่อยากให้มันงงนะก็ให้ทำความเข้าใจกับ sequence ไปก่อนนะ ก็ ฉากที่สอง เราทำเสร็จแล้วแล้ว ถ้าเพื่อนๆมีอีกฉากที่สามฉากที่สี่ฉากที่ห้าก็แค่สร้างไปเรื่อยๆถ้าไม่อยากให้มันมั่วก็ทำทำแบบที่ผมอธิบายนะอ่ะผมจะสาธิตแล้วกัน อ่านี่ก็เป็นฉากที่สามแล้วก็เปลี่ยนชื่อไปเลย อ่าฉากที่สามแล้ว เดี๋ยวผมต้องทำเป็น อ่าอันนี้ก็เป็นฉากที่สามแรกสองที่สามนะ แล้วฉากที่สามแล้วก็ตัดตัดตัดเรียบร้อยแล้วจนถึงฉากที่เราเสร็จเสร็จแล้วนะเราก็สร้าง sequence ใหม่ขึ้นมาซึ่ง sequence นี้ ก็เป็น final ก็เป็นแบบ วิดีโอตัดสุดท้ายแล้วตัดต่อครั้งสุดท้ายแล้ว อ่าประมาณนี้ทุกคน อ่าเราก็จะได้ sequence ตรงนี้ตัดต่อครั้งสุดท้ายแล้ว อ่าต่อไปนะครับเราก็แค่ลาก เพราะว่าเราตัดเราตัดอะไรเรียบร้อยแล้วไงเราแค่ลากไปทีละอัน อืมต่อไปแบบนี้ อืม เสร็จแล้วเพื่อน อันนี้ก็เป็นตัดต่อครั้งสุดท้ายอันนี้ก็ลบไป อ่ะเราอยากแก้ตรงไหนสมมติว่าอยากแก้ในฉากตรงนี้เราดูสมมติว่าเราดูใช่ไหม ก็มีมีปัญหานิดนึงเราก็จะแก้แล้วก็แค่ double click ไป แล้วก็แก้ที่เราตัดไปเมื่อกี้ มันก็ไม่ต่างอะไรที่เราทำ ทีเดียวแต่ว่าถ้าถ้าทำทีเดียวเนี่ยมันจะ เยอะนะครับก็จะเป็นประมาณนี้แหละมันเยอะมากนะทุกคน นี่มันเยอะแบบนี้ มันเยอะที่ผมสาธิตไปตอนแรกนะมันเยอะมาก บางคนก็สับสนนะครับก็ทำตามที่ผมบอกอันนี้ละกันหวังว่านะครับก็ หวังว่าเพื่อนๆจะเข้าใจนะแล้วก็ทำตามนะครับอ่านี่ก็เราสามารถที่จะ double click แล้วก็ตัดตัดตัด วิดีโอที่สองอะไรก็แล้วแต่เรานะก็อันนี้ก็เป็นการสาธิตการทำ sequence นะครับ sequence ซ้อนซ้อนทับซ้อนนะอันนี้เหมาะสำหรับมือใหม่แล้วก็ไม่อยากให้มันวุ่นวาย สำหรับฉาก intro อะไรก็แล้วแต่เราก็ทำแค่ลากใส่สมมติว่าจะทำอีกคลิปหนึ่งเราก็แค่ลากใส่ โปรเจกต์ก็โปรเจกต์เดียว how to ตัดต่อก็ how to ตัดต่ออย่างเดียว ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนที่กำลังดูอยู่นะครับก็ ขอบคุณมากครับที่รับชมนะครับก็หวังว่า ไปทำตามนะครับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะครับ Sensae Graphic นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดนะครับเพราะว่าช่องนี้นะครับเราจะสอน การตัดต่อวิดีโอแบบ step by step จริงๆนะครับไม่เอาแบบรวดเดียวจบนะก็จะสอนทีละขั้นทีละขั้นให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นแล้วก็ จะมีกิจกรรมอีกนะครับผมก็รอดูติดตามกันได้เลยนะครับก็ วัสสลามครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับขอให้โชคดีครับ